เรื่องมีอยู่ว่า
เลดี้เล่าเรื่อง ถ้าเราจะพูดถึงราชสำนักฝรั่งเศสยุคพระเจ้าหลุยที่ 14 ที่เต็มไปด้วยความหรูหรา ฟุ้งเฟ้อ และเรื่องราวรักๆ ใคร่ๆที่ซับซ้อน หนึ่งในชื่อที่ไม่มีใครลืมก็คือ Madame de Montespan ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งถูกขนานนามว่าราชินีในเงาของพระราชา เธอไม่ได้เป็นราชินีโดยตำแหน่ง แต่กลับมีอำนาจและอิทธิพลมากกว่าหลายๆ คนในวัง แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงดึงดูดใจพระเจ้าหลุยได้ขนาดนั้น และชีวิตเธอต้องเจออะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เลดี้จะมาเล่าให้ฟังกับพอดแคสต์เรื่องมีอยู่ว่า Madame de Montespan หรือชื่อเต็มๆว่า ฟรังซวยอาเตนาอิส เดอโรเชอร์ชูอาร์ดเดอมอเทมาร์ดเกิดปี 1640 ที่ปราสาทลุสักเลเชโท แคว้นปัวตู ประเทศฝรั่งเศส พ่อชื่อกาเบรียล เดอโรเชอร์ชูอาร์ด Duke of Mortemart ขุนนางเก่าแก่จากตระกูลโรเชอร์ชูอาร์ดซึ่งถือว่าเป็นตระกูลที่มีรากเหง้ายาวนานที่สุดตระกูลหนึ่งของฝรั่งเศสเลยนะ ย้อนกลับไปได้เกือบพันปี แม่ชื่อไดแอนเดอแกรนเซน สตรีจากตระกูลผู้ดีเหมือนกัน เธอเองก็เคยเป็นข้าหลวงในราชสำนักของพระนางแอนแห่งออสเตรีย พระมเหสีของหลุยที่ 13 และพระมารดาของหลุยที่ 14 เพราะงั้นลูกๆของเธอรวมถึงอาเตนาอิสก็ได้โอกาสเข้าไปในวังตั้งแต่ยังเด็ก เธอเป็นลูกสาวคนเล็กสุดท้องในบรรดา 5 คน พี่น้องของเธอมีชื่อเสียงเหมือนกัน กาบรีเอล เดอโรเชอร์ชูอาร์ดเดอมอเทมาร์ดพี่สาว ภายหลังบวชเป็นแม่ชี และได้เป็น Abbess of Fontevraud ซึ่งเป็นตำแหน่งใหญ่ของอารามผู้หญิงแห่งหนึ่ง มารีแมกดาลีน กาบรีเอล อาเดเลตเดอโรเชอร์ชูอาร์ดเดอมอเทนมาร์ดพี่สาวอีกคน ก็เลือกเส้นทางทางศาสนาเหมือนกัน หลุยส์วิกเตอร์ เดอโรเชอร์ชูอาร์ดเดอมอเทมาร์ดพี่ชาย ได้ตำแหน่งขุนนางและเป็นทหาร ตอนเด็กๆ เธอถูกเลี้ยงมาในบรรยากาศแบบขุนนาง เรียนรู้การวางตัว การพูดจา และศิลปะการเข้าสังคม เลยไม่แปลกที่ต่อมาเธอจะกลายเป็นดาวเด่นในราชสำนัก บ้านของเธอไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้าเหมือนตระกูลใหม่ๆ ที่เพิ่งขึ้นมา แต่สิ่งที่ครอบครัวโรเชชูอาร์ตมีคือ เกียรติและเก่าแก่ทำให้ลูกๆได้รับการเลี้ยงดูอย่างผู้ดี มีการสอนมารยาท การวางตัว และการพูดคุยที่ต้องมีเสน่ห์ อาเตนาอิสเป็นลูกสาวคนเล็กสุดท้อง นิสัยตั้งแต่เด็กคือสดใส พูดเก่ง และเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแบบสุดๆ เลยล่ะ เธอถูกส่งเข้าไปเรียนในคอนแวนต์หรืออารามสตรี เพื่อรับการศึกษา โดยที่เธอได้เรียนทั้งภาษาละติน วรรณกรรม ศาสนา กวีนิพนธ์ ดนตรีและการเต้นรำ สิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่นคือ การพูดจา เธอมี skill การใช้ภาษาเฉียบคมตั้งแต่เด็กๆ จนโตขึ้น ก็ถูกยกย่องว่าเป็น Queen of Wit ในราชสำนัก นอกจากนี้เธอยังมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม และเรียนรู้วิธีการแต่งตัว การเข้าสังคม และการดึงดูดความสนใจ ซึ่งตรงนี้คืออาวุธสำคัญที่ทำให้เธอเฉิดฉายในวังต่อมา หลังเรียนจบ เธอไม่ได้บวชเป็นแม่ชีเหมือนพี่สาว แต่เลือกเดินเข้าสู่ราชสำนักแทน Madame de Montespan ตอนนั้นยังชื่อ ฟรองซูอาเธนาอิสเดอโรชัว ก็ได้โอกาสเข้าสู่ราชสำนักฝรั่งเศส จุดเริ่มต้นคือการได้เป็นนางกำนัลของ Henrietta of England หรือมาดาม พระชายาของเมอร์เซียล พระอนุชาของพระเจ้าหลุยที่ 14 ตำแหน่งนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะทำให้เธอได้เข้าใกล้พระเจ้าหลุยที่ 14 และวงในของราชสำนักเต็มตัว ในวังเธอโดดเด่นสุดๆ เพราะเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวย มีผิวพรรณดี และที่สำคัญคือ พูดเก่ง มีไหวพริบ สมัยฝรั่งเศสศตวรรษที่ 17 ลูกสาวตระกูลขุนนางแทบไม่มีสิทธิ์เลือกคู่เอง การแต่งงานคือเรื่องการเมือง และผลประโยชน์ของครอบครัว ไม่ใช่เรื่องรักใคร่แบบโรแมนติกอย่างที่เราเห็นในหนัง ตระกูลโรชัวของอาเตนาอิสเป็นตระกูลเก่าแก่ แต่ไม่ได้รวย ดังนั้นการหาคู่แต่งงานจึงต้องเลือกผู้ชายที่ช่วยค้ำจุนชื่อเสียง และฐานะทางการเมืองได้ ปี 1663 ครอบครัวเลยจัดให้เธอแต่งกับหลุยส์เฮนรี่ เดอพาไดออน เดอกอนแรง มาควิสเตอร์มองเตสแปง เขามาจากตระกูลขุนนางเก่าเหมือนกัน การแต่งงานนี้เป็นการจับคู่ที่เหมาะสมในสายตาสังคม ช่วยให้สองตระกูลเชื่อมโยงผลประโยชน์กัน การแต่งงานครั้งนี้ทำให้เธอได้รับตำแหน่งมาควิสเตอร์มองเตสแปงหรือที่เรารู้จักกันว่า Madame de Montespan ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน ตอนช่วงแรกของการแต่งงานก็ไปได้ดีอยู่ แต่สามีเธอขึ้นชื่อว่า ขี้หึง หึงแรง และไม่ปลื้มที่เธอชอบแต่งตัวสวยๆไปวัง และอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าหลุยที่ 14 มากเกินไป
ชีวิตคู่ที่เริ่มร้าวเพราะเธอใช้ชีวิตในวังตลอดเวลา สนิทกับเหล่านางกำนัลและได้ใกล้พระเจ้าหลุยมากขึ้นทุกวันทำให้สามีเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ จนสุดท้าย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็แย่ลงเรื่อยๆ เธอกลายเป็นดาวเด่นในราชสำนักที่พระเจ้าหลุยสังเกตเห็นเขาเต็มๆ ซึ่งนี่แหละ จุดเริ่มต้นเส้นทางรักที่ทำให้เธอกลายเป็นเมียน้อยตัวท็อปของพระเจ้าหลุยที่ 14 ในเวลาต่อมา จากนางกำนัลสู่เมียน้อยกษัตริย์ ตอนที่อาธนาอีสอยู่ในวัง เธอไม่ได้เป็นคนที่มาแบบเงียบๆนะ เธอสวยแบบสะดุดตา แถมมีเสน่ห์เวลาเข้าสังคมมากๆ พระเจ้าหลุยที่ 14 เองก็ขึ้นชื่อว่าเจ้าชู้และมีเมียน้อยหลายคนอยู่แล้ว ตอนนั้นพระองค์กำลังหลงรักลุยส์ดลาวาลิเอ ซึ่งเป็นเมียน้อยที่อ่อนหวาน เรียบร้อย แต่เมื่อเจอกับอาธนาอีสที่ฉลาดเฉียบขาดพูดจาสนุก และกล้าท้าทายความคิดของพระองค์บ้าง พระเจ้าหลุยก็เริ่มหันมาสนใจเธอ แรก ๆ เธอยังไม่ยอมรับง่าย ๆ ด้วยนะ เพราะเธอรู้ว่าการเป็นเมียน้อยกษัตริย์ มีทั้งเกียรติและอันตราย แต่สุดท้ายเสน่ห์ของเธอกับความต้องการอำนาจในวัง ก็ทำให้เธอก้าวเข้าสู่บทบาทเมียน้อยของพระเจ้าหลุยส์เต็มตัว ไม่นาน Madame de Montespan ก็กลายเป็น favorite mistress ของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 เรียกว่า ราชินีในเงาได้เลย เพราะเธอมีอิทธิพลในราชสำนักมากกว่าแม้แต่กระทั่งราชินีจริงๆ มาเรียเทเรซา of Spain พระมเหสีของหลุยส์ที่ 14 เธอใช้เสน่ห์และปัญญาของตัวเอง ในการช่วยพระเจ้าหลุยส์คิดเรื่องศิลปะ การเมือง และยังมีบทบาทในงานจัดงานเลี้ยงหรูหราที่วังแวร์ซายส์จนวังกลายเป็นศูนย์กลางความบันเทิง
สามีของเธอทนไม่ไหวอีกต่อไป ออกมาด่าประจานว่าไม่ยอมรับเธอเป็นเมียอีกต่อไป สามีของเธอที่ไม่ทนแล้ว ลุยส์ เฮนรี เดอปาดยัง เดกอนรัง มาควิส เดอมอนเตสปัง สามีโดยชอบธรรมของเธอ เขาเป็นคนหึงแรงมาก และไม่โอเคเลยที่เมียตัวเองไปอยู่กับกษัตริย์ ถึงแม้สังคมยุคนั้นจะมองว่ามันปกติที่กษัตริย์จะมีเมียน้อย แต่สำหรับเขามันคือการถูกหักหลังต่อหน้าโลก ตำนานเล่าว่า มอนเตสปัง สามีถึงขั้นสั่ง paint รถม้าของตัวเองเป็นสีดำ เหมือนรถศพ แล้วให้พนักงานขับรถสวมชุดไว้ทุกข์ทำเหมือนว่าเมียตัวเองตายไปแล้ว เพื่อประท้วงว่าภรรยาไม่ใช่เมียของเขาอีกต่อไป แต่กลายเป็นของพระเจ้าหลุยส์ไปแล้ว เขายังออกมาประกาศต่อสาธารณะด้วยว่า จะไม่กลับไปอยู่กับเธออีก และจะถือว่าเธอตายแล้ว พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 โกรธมากกับการกระทำของมาควิส เดอมอนเตสปัง เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพกษัตริย์ ผลลัพธ์คือสามีเธอถูกขับออกจากราชสำนัก ถูกกันออกจากการเมืองและชีวิตในวัง ลูกสองคนที่เกิดจากการแต่งงาน ก่อนเธอจะเป็นเมียน้อย ก็ถูกเลี้ยงห่างๆ ไม่ได้อยู่กับแม่ สามีของเธอก็เลือกตัดขาดต่อหน้าคนทั้งฝรั่งเศส เธอไม่แคร์อยู่แล้วจ้า อำนาจอยู่ตรงหน้า ต้องคว้าไว้ เธอมีลูกกับพระเจ้าหลุยที่ 14 ถึง 7 คน และพระองค์ก็รับรองลูกเหล่านี้ให้มีฐานะและตำแหน่งในราชสำนัก เรียกได้ว่าตระกูลโรเชชูอาร์ตและมอนเตสปัง ขยับฐานะขึ้นสูงมาก เธอได้ฉายาว่า ราชินีที่ไม่ได้สวมมงกุฎ
เธอมีอิทธิพลต่อพระราชาและราชสำนักจริงๆ คือเธอได้ห้องหรูหราที่วังแวร์ซายติดกับพระราชา เรียกว่าแค่เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงห้องพระองค์ เวลามีงานเลี้ยงใหญ่ๆ เธอมักจะเป็นคนจัดงานเอง และแน่นอน ทุกงานต้องหรูเวอร์ จนใครๆในยุโรปพูดถึง เธอมักได้ของขวัญเป็นเครื่องเพชร อัญมณี และปราสาทมากมาย ทุกคนในวังต้องเกรงใจเธอ แม้แต่ขุนนางชายที่ใหญ่ๆ ก็ยังต้องเข้าหาเธอเพื่อให้ได้ใกล้ชิดพระราชา เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความฟุ้งเฟ้อในราชสำนักฝรั่งเศส ยุคพระเจ้าหลุย แต่การเป็นคนโปรดก็ไม่ใช่ว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะ เธอมีศัตรูเต็มไปหมด ทั้งพวกที่หมั่นไส้ ทั้งฝ่ายศาสนาที่มองว่าเธอเป็นบาปในวัง ราชินีมาเรียเทเรซาทรมานใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะพระเจ้าหลุยเอาใจมอนเตสปังหนักมาก หลุยส์เดลาวาลิแอ เมียน้อยคนเก่าต้องถอยออกไป เพราะสู้เสน่ห์ของมอนเตสปังไม่ไหว ชีวิตในวังของเธอไม่ได้สงบขนาดนั้น พอเริ่มมีอำนาจและมีคนเกรงใจมากๆ ก็เริ่มมีศัตรูเยอะ จนสุดท้ายชื่อเธอไปพัวพันกับ Affaire des Poisons หรือคดีพิษ เป็นคดีอื้อฉาวที่สุดในฝรั่งเศส ในช่วงปี 1677 ถึง 1682 เกี่ยวข้องกับฆาตกรรมด้วยพิษ เวทมนต์ดำ การใช้ยาเสน่ห์ และการทำพิธีมืดในปารีส ขุนนาง แม่มด หมอผี ไปจนถึงคนในราชสำนัก พัวพันกันเต็มไปหมด มีคนเจอเครือข่ายลับของคนขายยาพิษ และทำพิธีไสยศาสตร์ให้กับเหล่าผู้ดีที่อยากกำจัดศัตรูทางการเมือง หรืออยากได้ความรักจากคนที่ตัวเองหมายปอง Madame de Montespan ชื่อของเธอไปโผล่กลางคดีแบบเต็มๆ เพราะมีคนให้การว่า เธอเคยใช้ยาเสน่ห์และทำพิธีมืด เพื่อให้พระเจ้าหลุยที่ 14 หลงรักเธอไม่เสื่อมคลาย ลาโวแซง หมอผีหญิงชื่อดังที่ถูกจับในคดี ให้การว่ามอนเตสปังเคยมาหาเธอเพื่อขอทำพิธีเสน่ห์ มีข่าวลือแรงมากถึงขั้นว่ามอนเตสปังเคยเข้าร่วมพิธีมิสามืด หรือบูชายัญทารก ต่อหน้าพระแท่นบูชา โดยใช้เด็กทารกเป็นส่วนหนึ่งของพิธี เพื่อขอให้พระเจ้าหลุยรักเธอตลอดไป อันนี้เป็นคำให้การแต่ไม่มีหลักฐานตรงๆนะคะ พระเจ้าหลุยที่ 14 เองก็ช็อกที่ชื่อมอนเตสปังโผล่เข้ามาในคดี แต่เพราะเธอคือเมียน้อยคนโปรด พระองค์จึงพยายามกดดันไม่ให้หลักฐานที่โยงถึงเธอถูกเปิดเผย เอกสารบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับเธอถูกปิดเป็นความลับ และบางอันก็ถูกทำลายไปเลย แม้เธอจะไม่ถูกลงโทษตรงๆ แต่ชื่อเสียงของเธอเสียหายหนักมาก คนในวังเริ่มเมินเธอ พระเจ้าหลุยเองก็ค่อยๆ ถอยห่าง เพราะภาพลักษณ์ของกษัตริย์ที่ผูกพันกับแม่มดมันแย่มาก ไม่นานมอนเตสปังก็หมดอิทธิพลในราชสำนัก หลังจากนั้นพระเจ้าหลุยก็เริ่มหันไปใกล้ชิดกับ Madame de Montaigne ซึ่งเคร่งศาสนาและดูสงบเสงี่ยมมากกว่า และไม่มีเรื่องฉาว Madame de Montespan ไม่ได้หายไปทันที แต่ความนับถือและอิทธิพลของเธอในราชสำนักลดลงเรื่อยๆ เหล่าขุนนางและข้าหลวงเริ่มเมินหน้า เพราะไม่อยากเกี่ยวข้องกับเธอหรือมีเอี่ยวด้วย
ลูกทั้ง 7 คนที่เกิดกับพระเจ้าหลุยยังได้รับการดูแลจากราชสำนัก คนที่หนึ่ง ลุยส์ ออกุสต์ เดอเบอร์บอง Duke of Maine 1670 ถึง
6 คนที่สอง ลุยส์เทซาเดเบอร์บอง Count of Vexin 1672 ถึง 1683 ลูกชาย แต่เขาเสียชีวิตตอนอายุยังน้อย คนที่สาม ลุยส์ฟรังซัวสเดเบอร์บอง มาดามัวเซลเดอแนน 1673 ถึง 1433 ลูกสาวคนโต ภายหลังแต่งงานกับลุยส์เดเบอร์บอง Duke of Bourbon คนที่สี่ ลุยส์อเล็กซานเดรเดเบอร์บอง Count of Toulouse 1678 ถึง 1737 ลูกชายได้ตำแหน่ง Admiral of France และฐานะสูงในราชสำนัก คนที่ 5 มารีแอน เดเบอร์บอง มาดามัวเซลเดบลัว 1689 ถึง 1920 ลูกสาวแต่งงานกับลุยส์ฮังดรีเดเบอร์บอง Prince of Condé คนที่ 6 ฟรังซัวสมารีเดเบอร์บอง มาดามัวเซลเดบลัว 1677 ถึง 1499 ลูกสาวแต่งงานกับฟิลิปที่สอง Duke of Orleans ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ของหลุยที่ 15 คนที่ 7 กาบริเอลเดเบอร์บอง บางแหล่งระบุว่าเสียชีวิตตั้งแต่เด็กเธอได้ใกล้ชิด และเลี้ยงดูลูกบ้างในฐานะแม่ ลูกสองคนกับสามีคนแรก คนที่หนึ่ง มารีคริสติน เดอปาดายอน เดอกอมริน ลูกสาวคนโต เติบโตเป็นผู้หญิงชนชั้นสูง แต่ชีวิตส่วนตัวไม่เด่นเหมือนลูกจากพระเจ้าหลุย คนที่สอง ลุยส์อังตวนเดอปาดายอน เดกองดริน ลูกชาย ได้ตำแหน่ง Duke of Enghien ภายหลังแม้ไม่ได้มีอิทธิพลในราชสำนักตอนมารดาเป็นคนโปรด แต่ก็เป็นขุนนางชั้นสูงและรักษาชื่อเสียงตระกูล หลังจากหมดอิทธิพล เธอหันไปใช้ชีวิตสงบและเคร่งศาสนา ทำบุญและสนับสนุนโบสถ์ ลดการเข้าสังคมและงานเลี้ยงหรูหรา พยายามสร้างภาพตัวเองเป็นผู้หญิงที่สำนึกผิดและกลับใจ Madame de Montespan เสียชีวิตในปี 1707 อายุ 66 ปี ในช่วงชีวิตบั้นปลาย ช่วงก่อนเสียชีวิต เธอใช้ชีวิตสงบและเคร่งศาสนา การตายของเธอเป็นการตายตามวัย ตามบันทึกประวัติศาสตร์ Madame de Montespan ถูกฝังที่โบสถ์แซงเปียร์เดอโซ ใกล้กรุงปารีส ร่างของเธอถูกฝังในโบสถ์ของครอบครัวโซ
จากลูกสาวขุนนางผู้มีเกียรติ สู่ดาวเด่นแห่งราชสำนักฝรั่งเศส เมียน้อยคนโปรดของพระเจ้าหลุยที่ 14 ผู้หญิงที่มีอำนาจเหนือราชินีตัวจริง และแม่ของลูกนอกสมรสที่ถูกรับรอง แต่ชีวิตของเธอก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลังจากคดีพิษและข่าวลือเรื่องพิธีมืด ชื่อเสียงของเธอเสื่อมลง และเธอต้องถอยออกจากวัง กลับมาใช้ชีวิตสงบ และดูแลครอบครัวจนบั้นปลาย
Madame de Montespan คือสัญลักษณ์ของความงาม เสน่ห์ อำนาจ และความพังพินาศของผู้หญิงในราชสำนักหลุยส์ที่ 14 ชีวิตที่รุ่งเรืองและตกต่ำ สอนให้เห็นทั้งความอลังการ และความเปราะบางของอำนาจในโลกแห่งราชวงศ์ แถมเรื่องเล่าของเธอหลังจากไป มีบันทึกเล่าว่า หลังเธอตาย ชาวเมืองต่างพูดกันว่า ดวงวิญญาณเธอยังวนเวียนในพระราชวังแวร์ซาย มีเสียงกระซิบและเงาหญิงในชุดหรูหรา ที่หลายคนเชื่อว่าเป็นเธอ ผู้ยังคงหวงกษัตริย์แม้หลังความตาย มีเรื่องเล่าอ้างว่าเจอเงาหญิงผมทอง เดินตรงไปยังห้องนอนของหลุยส์ที่ 14 นี่คือเรื่องราวของ Madame de Montespan สนมผู้ร้ายกาจที่สุดในฝรั่งเศส แต่กลับครอบครองหัวใจของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรป ชาวกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เจอกัน EP หน้านะ